มิสซิสแซบ มังกี้ไดเรกขอบคุณครับสปอนเซอร์ใครที่สนับสนุนเรานะผมบอกเลยเหมือนสนับสนุนการทำวิทยาทาน
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์ จ้ะ ถูกต้องเพราะคุณได้เราได้ทุกคนได้ค่ะ
ทุกคนได้อันนี้เป็นทานที่ยิ่งใหญ่นะ
ถูกต้องเลยจ้ะ
ใครอยากจะสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีโทรมาเบอร์นี้เลยนะฮะมีฝ่ายขายของเรารออยู่
อืม
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณมิสซิแซบค่ะ
ผมเริ่มทานน้ำพริกคลีนครับ
อ๋อน้ำพริกคีโต
อ่า
ใช่เพราะว่ามีทั้งคีโตมีทั้งคลีนเลย
อ่า
มีทั้งอกไก่อบ
ไก่
แซลมอนแซบเกาหลี
แซลมอนแซ่บเกาหลี
อร่อยมาก
แล้วยังมีโอ้โหกากหมู
เห็ดเข็มทอง
อ่าฮะ
แล้วความเจ๋งของมันเนี่ยคือมันรักษาสุขภาพได้ด้วย
เพราะว่ามันคลีนไง
จัดเลยจ้ามิสซิแซบครับ
ขอขอบคุณมังกี้ไดเรก
นี่เลยครับเครื่องใช้ภายในบ้านมหัศจรรย์นะฮะไม้ม็อบมหัศจรรย์นะฮะตอนนี้นี่ผมบอกเลยนะรีบซื้อนะล็อตนี้ไก่เกลี้ยงแล้ว
อือฮึ ไม้ถูพื้น
เออของดีมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดจ้ะ
ของดีมีน้อยมาแป๊บแป๊บหมดมาแป๊บแป๊บหมด
ครับ
น้ำเหนือเหรอ
เห็นคราบที่ก๊อกไหม
อ่าตะกันตะกันอะไร
อ่า
ล้างไม่ออกนะเช็ดก็ไม่ออกถูก็ไม่ออกนี่เลยครับฟองน้ำมหัศจรรย์นะถูปึ๊ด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 หลุดเลย
พวกเนี้ยเนาะ เงาปิ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
ถูกต้องสั่งได้เลยที่ Monkey Direct ครับผม
มังกี้ไดเรกค่ะ ขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
นี่เลยครับใครอยากจะถ่ายทำรายการเป็นของตัวเอง
จ้ะ
ผมจะบอกให้นะยุค
ยุคเก้า
9เป็นยุคแห่งการสร้างตัวตน
สื่ อสารโฆษณา
อ๋อ
สร้างตัวตน
ครับผมเพราะนั้น
อ่าฮะกระแสโซเชียลทั้งหมดเลย
ใครมีคอนเทนต์ดีๆ
อือฮึ
ไม่มีทีมถ่ายทำไม่มี
แต่ไม่
อ่า
ทีมตัดต่อ
ต้อง production ยังไงล่ะ
นั่นนะสินี่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยโทรหาอ้าปากค้างสตูดิโอ
เออ
จัดให้หมด
โทรหาเราสิอ้าปากค้างสตูดิโอไปครับ บ้านนี้ใครนอน
เป็นบ้านของคุณแม่เลยครับที่เสียไป
คุณแม่แหม่มหรือแม่หงนะ
ก็จะมีน้อง แม่หงครับ ครับก็จะมีน้องผู้ชายคนเมื่อกี้แล้วก็น้องสาวอีกคนนึง
โอเคนี่ห้อง
อ
ห้องของหลานคืรับ
ม
หลาน
เดิมใครนอนคะ
เดิม
หนูเห็น
เดิมเนี่ยคือเดิมทีเนี่ยคุณแม่กับคุณพ่อคุณพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียง พอช่วงที่คุณแม่เริ่มนั่นคุณพ่อก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าทำห้องฝั่งนู้นไว้
แต่คุณพ่อนอน
คุณพ่อนอนจนเสียตรงนี้ครับ
จนเสียตรงนี้คุณพ่อไม่ใส่เสื้อผอมๆปะคะ ผิวคล้ายๆพี่แต่ว่า พูดไงดีผิวประมาณเดียวกันอะ
ใช่ครับประมาณนั้น
ตรงนี้มีผลกับเรื่องชัยภูมิไหมครับฮวงจุ้ย
โอ้มีเลยเห็นสีแล้วไม่ได้เลย
สีเขียวเราเคยบอกเนาะเรื่องนี้
สีเขียวเนี่ยบอกประจำเลยสีเขียว
เป็นไง
อื้อหือเย็นชาเฉยชาคนที่อยู่กับบ้านสีเขียวเนี่ยทำอะไรจะเฉย
อืม
จะทื่อ
อืม
จะขยับตัวนู่นทำนู่นคิดอะไรไม่ค่อยออกเจ
อืมตื้อตัน
ความสด ความสดชื่นมันไม่มี
ไม่มีครีเอทีฟ
ใช่
สมองไม่แล่น
ใช่
เป็นไหม
ตัวผมไม่เป็นแต่คนที่อยู่ที่นี่เป็น
เนี่ยเป็นไหมรู้สึกได้ไหม
เพราะว่า <laughs> ใช่คนที่อยู่ที่นี่เป็น
คือลักษณะการนอน คือปกติแล้วคนเป็นเขาไม่นอนกันนะคนตายเขานอนทางทิศนี้
มา ไหนไหนมาเลยขอเข้าไปดูเลย
อืม
ทำไมอ่ะเกี่ยวอะไรกัน
นอนตามยาวแนวบ้านไงพี่เจ
อ๋อไม่นอนขวางบ้าน
ไม่นอนของบ้าน
เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ตรงนี้ต้องนอนขวางบ้าน
เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ตัวบ้านเองมันต่ำกว่าถนนอยู่แล้วอ่า
อ๋อบ้านต่ำถนนไม่ดีอยู่แล้วนะ
ใช่
อ่าฮะ
แล้วเรานอนท่านี้อีกเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
กลับหัวนอนดีกว่าอืมอืม
โอเคหรือไม่ก็มีตังค์หน่อยก็ดีดบ้านขึ้นไป
ใช่
ให้มันสูงกว่าถนนหน่อยคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยเดี๋ยวผมทำแยกไว้ให้แล้วกันเนาะจะได้รู้ว่าแต่ละห้องเป็นยังไงไปติดตามได้ในโชคดีมีชัยภูมินะฮะกับอาจารย์โอนะในเรื่องของฮวงจุ้ยทั้งหมดของบ้านหลังนี้คุณจะได้เอาไปเป็นตัวอย่างด้วยแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาแก้เรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นกันต่อ อ่ะไปห้องถัดไปครับอันนี้ห้องใคร
เป็นห้องของน้องสาวของน้องเดียครับ
โอเคอ่ะสำรวจดูมีอะไรไหมอ่ะทีโอไป มีอะไรครับ
เห็นเป็นผู้ชายแก่ใส่เป็นคล้ายๆเสื้อกล้ามสีขาวครับยืนอยู่ตรงนี้ครับ
ผู้ชายแก่ยืนอยู่นี่เขาเป็นใคร
ใช่ครับผมสีขาวๆครับสั้นๆเหมือนเขาบอกว่าเขา
อ่าฮะ
ยืนอยู่ตรงนี้มานานแล้วครับอยากจะสื่อกับคนในบ้านนี้ที่นอนตรงนี้ครับ
ใครนอนอยู่นี่
น้องไม้ครับ
อยากจะสื่อกับน้องไม้น้องไม้อยู่ไหนลูกเคยรู้สึกถึงอะไรอยู่ตรง ปลายเท้าบ้างไหม
เหมือนรู้สึกว่าอยู่ช่วงเสาอะค่ะเสาเนี้ยเสา ช่วงเสาเนี้ยค่ะเสาเนี้ย
อ่ะนี่ ก็คือมุมที่ทีโอบอก
รู้สึกมาเหมือนเป็นเงาเงาบางครั้งที่สะดุ้งตื่นมา
เขาอยากสื่ออะไร
เขาบอกว่าทำบุญให้หน่อยเถอะไม่เคยได้ยินไม่สนใจอะไรเลย ถ้ารู้สึกเอะใจก็พยายามแบบว่าแบบพูดกับเขาเนี่ยก็ได้เขารู้รับรู้ตลอดแหละ
อ๋อโอเคอันนี้เป็นสิ่งที่ดีไม่ได้มาทำร้ายหรืออะไร
ไม่ครับ
ถูกไหมอ่ะน้องไมค์ก็ถ้าว่างว่าไงครับ
ถ้าเราทำบุญให้เขาเขาจะส่งเสริมให้เราดีขึ้นไหม
ก็อาจจะมีพอช่วยได้บางเรื่องครับ แต่อาจจะน้อยเพราะว่าพลังเขาก็ไม่ได้เยอะอะครับ
เอางี้
ถ้าเราหมั่นที่จะทำให้เขา
ผมคิดงี้
เขาคือใคร
เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยเรา
อืม
แต่บุญที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยในการที่จะส่งให้เขาไปเห็นแสงสว่างได้หรือเขาได้รับบุญเนี่ยอันนี้คือบุญ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราสะสมบุญไว้ไม่ต้องคาดหวังว่าเราจะได้อะไรกลับมาจากเขา
อืม ครับ
เนาะอันนี้น้องไมค์ลองนึกภาพออกใช่ไหมครับลูก โอเคประมาณนั้นไหม โอเคเมื่อกี้ถามว่า
เขาคือใคร
เขาคือใคร
หนูสื่อได้
แล้ว
ว่า
ว่าเขาคือ พ่อในอดีตของพี่เขา
อุ้ย
ของน้องเขาสิ แต่เป็นพ่อที่ไม่ได้แบบ
นี่
รักกันมากเท่าไหร่หรือไม่ได้ใกล้ชิดผูกพันอะไรกันมาก
อืม
แก่ประมาณ60-70ได้ไหมคะ
ผมขาวเนี่ย
ผมขาว
อืม
เหี่ยวเหี่ยวหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับตัวผิวเหี่ยวๆตามสไตล์คนอายุเยอะครับ
อืม อันนี้เริ่มมีเหตุผลที่
อันนี้ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรนะ
เราน่าจะทำบุญให้แล้วนะ
ถูก
เออ
ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรนะแต่เขาก็ไม่ถึงกับเป็นเทวดา
อือฮึ ครับ
แต่ว่าด้วยสัญญาเก่าหรือพันธะผูกพันบางอย่างอะค่ะ
อืม
เขาไม่มีที่พึ่งแล้วเราเป็นแสงสว่างเดียวที่เขาพึ่งได้
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นวิญญาณเหล่านี้ ส้มว่าจากปกติที่ส้มสื่อมานะเขาน่าจะไม่ได้ตายดีหรือเขาอาจจะไม่ได้ทำบุญมานะมามากนักแต่เขามีหลัก มีแสงสว่างในการเกาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอะทำบุญให้เขาได้ก็เหมือนเราทำบุญให้พ่อแม่ในอดีตชาตินั่นแหละ
อืม อืม
มันก็เหมือนทำบุญให้พ่อแม่อะ
อืมคือจริงๆสัญญาณเก่านะมันบอกเนาะคือเราไม่รู้แต่เขารู้ว่าเอ้ยนี่ลูกฉันนี่หว่า
อืม ใช่
เขาเจอโป๊ะเขาก็ตามมา
ใช่ค่ะ
ลักษณะเป็นแบบนั้น เนาะอันนี้ก็ดีแล้วลองทำดูนะ อันนี้คือห้องของ
พี่ชายคนโต
คุณเดียพี่ชายคนโตของห้องนะฮะ ขออนุญาตนะครับเขาเขียนชื่อคุณแม่ซึ่งเป็นสายรัดข้อมือ
ชื่อแม่ครับ ใช่
ตอนเสียป่ะคะ
ตอนเสีย
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งจริงๆไม่ควรจะเก็บอะไรแบบนี้ไว้แล้วนะ
อ๋อเหรอครับ
เนาะ
ครับ
นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ดึงให้แม่ไม่ยอมไปไหนด้วยนะ
เรานอนกับแมวแบบนี้เลยไหมครับ
ช่วงนี้ครับเพราะว่าที่ผมแจ้งไปอะนะครับคุณเดียเมื่อประมาณสัก3-4 เดือนที่แล้วเขาเคยมีอาการเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าผมแจ้งกับพี่ไปหรือยัง วูบในห้องนี้เลย
ครับ
อ่า
ตรงนี้หรือเปล่าคะ
วูบ
ใช่ครับตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ หลังจากนั้นคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเลี้ยงแมวอยู่ในห้องหลังจากนั้นก็เลยต้องทำแมวแยกออกไปอยู่ข้างนอกเลยครับ
ทีโอเห็นอะไรลูก
เห็นเป็นผู้หญิงนอนอยู่ตรงเตียงนี้ครับ
อุ้ย ผู้หญิงเป็นไงลูก
ตัวสีออกซีดๆครับ ผมประมาณนี้ครับสีดำๆหยิกๆแล้วก็ สู้ผอมมากครับ
อือฮึ
หนังติดกระดูกเลยก็ว่าได้
อือฮึ
ใส่เป็นผ้าถุงสีออกฟ้าๆครับแล้วก็ มันคล้ายๆเสื้อคอกระเช้าอะครับแต่ว่าไม่ใช่เสื้อคอกระเช้า
ไม่แก่เหรอหรือแก่แล้ว
ไม่แก่ครับ
เราไม่เป็นไรนะฮะถ้าเราเห็นไม่ตรงกันเราสามารถพูดได้นะ
ค่ะ
ผมเปิดโอกาส ให้การมองเห็นที่ตรงที่สุดสำหรับเจ้าของบ้านนะ คุณเห็นอะไรคุณส้ม เชิญดูครับ เที่ยวอยู่นี่นะ
เห็นพ่อกับแม่พี่เขาอะนั่งอยู่หัวเตียง แต่พ่อเหมือนใส่เสื้อกล้าม
ฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
เนี่ยค่ะ
หัวเตียงฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนู้นใช่ใช่
ครับ
แล้วก็ พี่มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ในห้องไหมคะ
มีครับ
มีครับ
เอามาให้ดูได้ไหมหนูรู้สึกว่าเหมือนมันมีอะไรแอบแฝงนิดนึง
อยู่ตรงไหน พี่ดูให้หน่อย
กลัวหรือเปล่า กลัวใช่ไหม
ดูเหมือนจะกลัวนะดูเหมือนจะกลัวนะเนี่ย
อยู่บนหัวนอนพี่ ที่มี
หนูรู้สึก ปู่เวท พูดมาว่า มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกูแต่ไม่ใช่กู แล้วก็พูดคำเดียวกับน้องเอาออกไป
แล้วนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาวูบหรือมีอาการลักษณะแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่วูบเพราะว่านอนน้อยแล้วก็เลือดไม่ดี มองหน้าพี่คืออะไร
มันจริงมันจริงครับ
ครับเพราะเป็นคนที่กินน้ำน้อยด้วยครับ
มันจริงอ๋อ
อยู่ที่หัวนอนตอนนี้เลยไหม
มีไหม ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่รู้ว่าอยู่กับพี่เขาอะมีท้าวเวสสุวรรณไหม
แต่จะมีในกระเป๋าอะครับ
มั่นใจว่ามี
คือในกระเป๋าจะมีเป็นแผ่นนะครับ
อืม
เป็นแผ่นท้าวเวสอะครับ
อืมฮึ
ได้มาจากคือมีทั้งของที่ทำงานแล้วก็มีทั้งที่เราไป
ใครอ่ะ
ที่ไหน
ที่ลพบุรีที่เขาดังๆที่เข้าไปในถ้ำอ่ะนะ
ที่ลพบุรีอะครับ
อันนั้นเป็นองค์หรือเป็นแผ่น
ครับ เป็นแผ่นครับ
เป็นแผ่นครับ
เอามาให้ดูได้ไหม
อยู่ในรถ
ตอนนี้เราเจอบางสิ่งบางอย่างนะคือสิ่งนี้คือ
ขอนิดนึงหนูคาใจหนูเลือกเองได้ไหม
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
เจอไหมครับ
จริง
มันจะมี น่าจะประมาณเนี้ย
ดู
อ่ะ
ครับอยู่ในกระเป๋าอะครับ
ลองดู
ดูไป
อันไหนแล้วก็
ขอบคุณ
เคลียร์ออกแต่อย่าไป insert ให้เห็นถึงตัวองค์เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าวัดไหนแล้ว
มีสาริกาด้วย
อันนี้พระพุทธเจ้า
เดี๋ยวเขาจะมาฟ้องเรา อ่ะอันนี้ไม่ดีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมกลัวเดี๋ยวทางวัดเขาจะว่าเรา
บังไว้บังไว้
บางว่าอันนี้ไม่ดี
อันนี้ อันนี้ไม่ดี
อ่ะเอาออกครับเคลียร์คราวนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ๆเนี่ยที่วูบ ใช่ไหมฮะคุ
ใช่ครับ
ณเดียที่วูบตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
อืมกำลังจะแต่งตัวออกไปทำงานอย่างเงี้ยแหละครับ แล้วอยู่ดีๆยืนแต่งตัวอยู่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วอยู่ดี ก็รู้สึกตัวอีกทีนึงเราลงไปนอนอยู่ข้างล่างแล้วแล้วก็เจ็บแบบ
อืม
หลังมากแบบ
อืม
เหมือนหลังน่าจะไปกระแทกกับอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ
ครับ
คือเจ็บแบบ ย่อแบบกระดุกกระดิกตัวไม่ได้เลยอะครับ
อืม
แบบเหมือนแบบ ต้องตั้งสติสักพักหนึ่งแล้วก็ เหมือนว่าพยุงตัวตัวเองขึ้นไปบนที่นอนเพื่อเอาโทรศัพท์โทรหาน้องว่าเออเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึอันนี้เนี่ยคือผู้หญิงคนนั้นเกี่ยวข้องไหม เจ้ากรรมเขา
ยืนหัวเราะแต่ไม่ได้ทำค่ะ
ยืนหัวเราะแต่ไม่ได้ทำ
ยืนหัวเราะสะใจแต่ไม่ได้ทำ
อืม
ความเหมือนเป็นลมไปน่าจะประมาณชั่วโมงหรือประมาณสักพักเลยอะครับประมาณเนี้ยครับคือนานมาก
อืมฮึ โอเค
เขาบอกว่าเป็นกรรมเก่าของมัน
ความรู้สึกนะครับ
อืม
มาจากสุขภาพไม่ได้ไม่ใช่เกี่ยวกับกูกูไม่ได้ทำมัน
อืมฮึ อืมฮึอ่ะจะได้สบายใจเนาะจะได้ไปเรื่อง
อืม
ที่บอกว่าพ่อกับแม่นั่งอยู่ที่หัวเตียงท่านสื่ออะไรไหม
คืออะไรครับ
คิดถึงเหรอ
ก็ตรงนั้นที่นอนผมเพราะว่าคนอื่นจะฝันเห็นหรือว่าอะไรแต่ผมไม่เคยเห็นไงผมไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสอะไรกับเขาได้เลย
อืมฮึ
แม่พูดนะ เป็นห่วงที่สุดเลยกลัวเอาตัวเองไม่รอด เพราะว่าแม่เป็นห่วงมากเป็นพี่คนโตใช่ไหมแต่รู้สึกเหมือนน้องคนเล็ก
ใช่ครับ
เรา ตอนแม่มีชีวิตอยู่อ่ะเราอาจจะเถียงแม่เราอาจจะทะเลาะหรือจะวีนฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังจำแล้วเขาก็เป็นห่วงเราแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบ พี่น้องสามัคคีกันนะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่อยากให้เรามีปัญหากันในญาติพี่น้องเพราะเขาบอกว่าแค่ญาติพี่น้องรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่น ตาอะไรเงี้ยมีปัญหากันก็มากพอแล้ว ไม่รู้มีหรือเปล่านะคะแต่เขาพูดมาแบบนี้ ค่ะ
โอเคนะครับ มานะเดี๋ยวเราจะขึ้นชั้น2ซึ่งชั้น2เนี่ยเมื่อกี้นี้
ค่ะ
หนูเห็นอะไร
หนูเห็นผู้ชายถอดเสื้อ ตัวดำๆหน่อยสูงหน่อยผอมๆยืนชี้หน้าแล้วบอกว่าพวกมึงขึ้นมาเลยแล้วก็หัวเราะ
เหรอ
ใช่
หมายถึงว่าอยากให้เราขึ้นไปเยี่ยม
ไม่น่าจะให้ไปเยี่ยม <laughs> น่าจะเป็น
อ๋อเหรอ
feel ท้าทายอะไรบางอย่าง
อันนี้ยังไม่รู้นะว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้น้องทีโอเนี่ยมีอาการ
คืออะไรคะน้องเป็นอะไร
ปวดท้องหนักแต่ตอนนี้สิ่งที่น้องเห็นเนี่ยน้องกำลังบอกว่า มีการส่งบางสิ่งบางอย่างมาวนรอบ
บ้าน
พื้นที่อยู่
อืม
แล้ว เข้าไปคลิกที่ตัวน้อง ซึ่งสิ่งเนี้ย เขาว่าน่าจะเป็นของที่แรงพอสมควร
อืม
เป็นเหมือนวิญญาณผู้หญิงผีตายโหง
ผู้หญิงผีตายโหง แต่ที่หนูเห็นวิญญาณไม่มีผมเหมือนผู้ชายแต่หนูไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายหรอกนะแต่คิดว่าผู้ชายเพราะมันไม่มีนมไม่มีผม
อืม อ่า
แล้วยืนเกาะน้องอยู่แบบเนี้ย
อ่า แตะตัวอยู่
ใช่
อืมฮึ
แต่ว่าน้องอาจจะรู้มากมากกว่าที่หนูเห็นก็ได้
อืมฮึอืมฮึ
แล้วก็ ผู้ชายที่ยืนท้าทายเราอยู่ ยิ้มแล้วท้าทายให้เราขึ้นไป มันคือตัวที่มันร้องอยู่ในบ้านร้างหลังนั้นอะ
เหรอ ข้างบนนี้เคยมีใครได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีครับที่น้องอาศัยบางน้องน้องไม้อะนะครับก็เคยอยู่อาศัยข้างบน
ครับ อืม
เคยมีหลับหลับไปแล้วรู้สึกเหมือนได้ยินใครลากอะไร
อืม
บางทีมันก็จะมีเหมือนมีคนเดินอยู่บนบ้านมีเหตุการณ์อย่างนี้มีครับ
อืม มีนะ
มีครับ
โอเคไป ไหนเขายืนอยู่ไหนครับตอนนี้
อืมเขายืนอยู่ ถัดจากประตูพี่เจไปนิดนึงค่ะ
นี่เขาอยู่ข้างนอกเหรอ
เขาอยู่ข้างนอกแล้วเขาก็ยืนหัวเราะอยู่
สวัสดีครับเป็นใครครับทำไมถึง เชื้อเชิญอะไรขนาดนี้ เป็นเจ้าของบ้านเหรอครับ
ของในบ้านนี้มันมีของที่เป็นคุณไสยอวิชชาอยู่
บ้านหลังนี้เคยมี
เคยมีคุณไสยอวิชชาอยู่
ใครเคยอยู่หลังนี้ข้างบนนี้
พ่อแม่ก็ไม่ค่อยได้อยู่นะครับส่วนใหญ่ที่อยู่จริงๆก็จะมีน้องไม้ที่ขึ้นมาอยู่ช่วงหนึ่งเพราะข้างบนจะไม่ค่อยมีใครอยู่
ไม่ได้ ไม่ได้มากับคนที่อยู่พี่เจ ของมันวิ่งวนอยู่บนตัวบ้าน
คุณกำลังจะบอกว่ามีของที่คนอื่นทำส่งมา
ถูกต้อง
เขามาวกวนอยู่บนนี้
อยู่ในที่ร้างทุกที่ทุกแห่งในบ้านเลขที่
อ่าฮะ
เท่าไหร่คะ
25/2ครับ
เลขที่เดียวเหรอ มีอีกไหม
มี25/2แล้วก็ข้างในเป็น25เฉยๆใช่ครับ
25เฉยมีแค่สองเลข
มีแค่2ทะเบียนบ้าน
ใช่ครับ
ตรงนี้ถูกไหมฮะ
ใช่
ทำไมให้เห็น198อันนี้ไม่เข้าใจ
ผมชอบถามครับ ใครรู้สึกถึงไม่ใช่ใครรู้สึกใครมีเลข198บ้างครับ ข้างล่าง ถ้าใครนึกอะไรออกเลข198บอกด้วยนะ ผมไปถามข้างนอกมาเลย ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
หลังนี้คือ25/2ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วบ้านที่ล้างเลขที่เท่าไหร่
25/1
เพราะว่า
ว่า
เห็นของอ่ะมันวิ่งบ้านนู้นบ้านนี้แล้วก็ไปบ้านนู้น แต่มีคนป่วยใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดหลังเนี้ยมีคนป่วยอยู่
ใช่
อยู่ข้างล่างปะคะ
ใช่ครับเนี่ยติดกันเนี่ยมีคนป่วยอยู่
ข้างล่าง
ผอมๆไหมผอมแบบผอม
ตอนนี้ก็ผอม
แต่ตอนเนี้ยผอมแล้วตอนนั้นเขาก็มีน้ำมีอย่างเงี้ย
ตอน เอาตอนเนี้ยเอาตอนเนี้ย
ตอนนี้ผอม
ใช่
พอผู้ชายคนนี้ยืนหัวเราะ
ไหนยืนอยู่ตรงเนี้ยตรงคุณสรายุทธเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ยืนอยู่ข้างหลังพี่เขาแล้วก็หัวเราะแล้วก็บอกว่า มึงหากันไปนะ มึงหากันไปกูไม่ไปไหนหรอก
นี่เป็นของ เป็นของลอยมาแล้วเขาต้องอันนี้มีความเกี่ยวเนื่องกับดวงวิญญาณที่เราเจอตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นไหมครับ
เกี่ยวค่ะ
นั่นคือของที่ถูกส่งมาเหมือนกัน
มันคือของที่ถูกส่งมาแต่มันเป็นเหมือนภูตผีปีศาจหรือมันเป็นวิญญาณร้ายที่มาในบ้านร้าง
ถูกไหม อืม
สถิตอยู่กับอาคารหรือบ้านเรือนที่มีพื้นที่ร้างหรือมีคนที่ป่วย
อืม
หนักมาก
นี่ไม่ใช่ภาวะปอบนะ
ไม่ใช่ภาวะปอบแต่เป็นภาวะของต่ำ
อ่าฮะ
และหนูเชื่อว่าเอฟเฟกต์กับอาการที่น้องทีโอเป็น
ด้วย
ใช่
พี่โอว่าไง
อืม เอาเป็นฮวงจุ้ยเนาะพี่เจ
ครับ
ฮวงจุ้ยอย่างที่บอกแหละ ข้างคนอยู่ข้างล่างหยินมันอยู่ข้างบนไอ้สิ่งที่ไม่ดีมันอยู่ข้างบน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเวลาเราเปิดหรือจะมีช่องหน้าต่างที่เราเปิดเรารับหมด
อืม ครับ
เพราะลาดบ้านหลังนี้มันอยู่ข้างหน้า
อืมฮึ
ลมเข้า ได้ทุกทิศทางเลย
อืมฮึ
ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณภูตผีปีศาจอะไรก็แล้วแต่ พอเขาเห็นพวกนี้มีเป็นที่ว่างของบ้านและเป็นไม้ด้วยเขาชอบแบบสิ่งสถิตนะ
อืม อืม
ในเฉพาะพวกดวงวิญญาณส่วนของ
อืม
เราก็ต้องมาดูกันเดี๋ยวเราต้องมาหากันทีว่ามันคืออะไร
อืม พื้นที่ที่เขาอยู่ได้สบายอยู่แล้ว
โอ้โห
กับดวงวิญญาณนี้
เล่ ร่อนก็ได้นะพี่
ใช้คำว่าผ่านมาผ่านไปผ่านลงไปได้หมด
ได้หมด
ในทุกที่เพราะไม่มีพลังงานชีวิตอยู่
ใช่ ใช่
อ่ะตรงนี้ก็คือผู้ชายคนนี้ มั่นใจว่าเป็นของที่ถูกส่งมา
ใช่ค่ะยืนอยู่ตรงต้นเสา
นี่นะยืนข้างหน้าต้นนะ
แถว ไม่ไม่ ยืนอยู่ตรงนี้เออใช่ค่ะ
นี่นะ
ใช่ค่ะ ขยับไปนิดนึงตรงต้นเสาแล้วค่ะ
อ่าฮะ
อืมใช่ค่ะเขาเล่นเกมกับเราอยู่
เกมอะไร
เกม หาของเพื่อช่วยคนบ้านนี้มั้งคะ
บาปนะรู้เปล่าเนี่ย
เขาไม่รู้บาปพี่
ถูกสั่งมา
ใช่แต่เขาก็เป็นดวงวิญญาณที่มันต่ำพอที่จะทำเรื่องแบบนี้ได้
อืม ใกล้เคียงกับคนที่ทำมา
ถูกต้อง
มีความต่ำช้า
พอกัน
สารเลว
อืม
อืม โอเค อ่ะเดี๋ยวว่ากันนะเดี๋ยวเจออาจารย์โอเดี๋ยวก่อน
ใช่
เปิดเลยนะ จือชินคุย明磊龙向红线分钱云流线改线九他们神改神战龙几来景罗是恶等得进我等本地文天分是发富是发富是赵是是赵富是西将文将两家无法谈。和地基文龙是摩南修，正想上风中天下降将文红木下去去去去进别的都是新闻能总共是国是沙拉西向文将会用两家无法谈等等等。地基文将是摩南修在都是公司是东龙公六来是六这公把关系龙公话就是地就成类类类在用中是高富是亚说就印度是我们罗给的说小显验公司不就是西向文千铺同不养家无法谈等等等。